เจ้าหน้าที่สนธิกำลังตรวจสอบการลักลอบตัดไม้บนเนินเขาใกล้ๆสำนักสงฆ์แร่งพระรามเกาะช้าง เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายสุพัฒน์พงษ์อักษร ปลัดอำเภอเกาะช้าง พร้อมด้วยนายฉลองพันนาคิน หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานที่กชสี่ น้ำตกคลองพลู นายลือชัยศรีสายญาติ เจ้าหน้าที่พิทักษ์อุทยาน เรือเอกมาโนชบุญตูบ หัวหน้าชุดเฝ้าตรวจพื้นที่ฝึกนาวิกโยธินเกาะช้าง และเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งได้ร่วมกันเดินเท้าขึ้นไปตรวจสอบที่บริเวณบนเนินเขา ตรงข้ามบ้านหาดทรายขาว ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบตัดโค่นต้นไม้แล้วแปรรูปจำนวนหลายต้นด้วยกัน พร้อมทั้งได้นำไม้ที่แปรรูปแล้วบางส่วนมาทำประโยชน์ที่สำนักสงฆ์ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปถึงยังที่เกิดเหตุ ก็พบว่ามีร่องรอยการลักลอบตัดโค่นต้นไม้เหลือไว้ให้เห็นเพียงตอไม้จำนวนห้าตอด้วยกัน ที่อยู่ในสภาพเพิ่งตัดโค่นแล้วแปรรูปใหม่ๆ ไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา สำหรับไม้ที่ถูกตัดโค่นจากการสำรวจของเจ้าหน้าที่พบว่าเป็นไม้ตะเคียนทรายจำนวนสี่ต้น ไม้มะซางจำนวนหนึ่งต้น จากการตรวจสอบไม่พบผู้กระทำผิดแต่อย่างไร แต่ของกลางซึ่งเป็นไม้แปรรูปทั้งหมดเจ้าหน้าที่ได้ทำการวัดขนาดและนับจำนวนไว้อย่างละเอียด และยึดไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะมีการขนไม้จำนวนดังกล่าวไปไว้ที่สำนักงานอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างต่อไป
ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะครับได้นำกำลังทางอำเภอเกาะช้างและทางชุดเฝ้าตรวจนาวิกโยธินและก็ทางเจ้าที่ตำรวจสภ.อำเภอเกาะช้างนะครับได้นำกำลัง ทำการตรวจยึดไม้บริเวณเขา หาดทรายขาวครับในครั้งนี้ครับ นะครับทาง เจ้าที่นำกำลังขึ้นไปแล้วครับพบไม้แปรรูปจำนวนหนึ่งครับอยู่อยู่บริเวณเขาหาดทรายขาวทางเจ้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างและทางเจ้าที่อำเภอและตำรวจสภ.เกาะช้าง ได้ทำการตรวจยึดไว้ ในครั้งนี้ครับ ไม้แปรรูปจำนวนนี้นะครับทางอุทยานแล้วก็ทางอำเภอเกาะช้างจะมาทำการเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาไว้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างครับ คงจะเป็นกำหนดการของในวันพรุ่งนี้ครับในช่วงนี้ซึ่ง เย็นมากแล้วครับไม่ทำการขนยึดเคลื่อนย้ายไม้ได้ครับ ไม้ที่ตรวจพบครั้งนี้ก็น่าจะเป็นไม้มะซางไม้ตะเคียนทรายซะส่วนมากครับ พรุ่งนี้จะขอกำลังทางชุดเฝ้าตรวจนาวิกโยธินแล้วก็ทางอส อำเภอเกาะช้างแล้วก็ทางทางเจ้าที่อุทยานชาติหมู่เกาะช้างพรุ่งนี้จะนำกำลังไปเคลื่อนย้ายไม้มาเก็บรักษาไว้ครับ